คนละเรื่อง เรื่องน่าสนใจจากคนสองเจน สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บยินดีต้อนรับเข้าสู่คนละเรื่อง
ละเรื่อง
เรื่องที่น่าสนใจจากคนสองเจน
สองเจน
คราวนี้เป็น อี พี ที่แปดแล้ว
แปดเร็วนะ
ใช่ครับ
สองเดือน
ก็เราออนอาทิตย์ละครั้ง
ก็ประมาณสองเดือนอือหือ
ก็ประมาณสองเดือนใช่วันนี้คนละเรื่อง
อย่าลืมอย่าลืมกดติดตามหน่อยนะคะ
อ่ากดติดตามกดไลค์กด subscribe กันไปด้วยนะครับ
ใช่ ใช่
ถ้าชอบ
ติดกดกระดิ่งเผื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้ทราบและฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ
ครับผมอ่าสำหรับอาทิตย์นี้มีเรื่องมาคนละเรื่องเอาใครก่อนดีแจ็คก่อนนะ โอเคอ่าเรื่องของแจ็คเนี่ยจะเป็นเรื่องที่เราใช้ทุกวัน
จ้ะ
แต่เราอาจจะไม่รู้รายละเอียดเกี่ยวกับมันเยอะ
อืม อือหือ
ซึ่งสิ่งที่เราเล่าก็คือ Google
อ่าอากู
เว็บไซต์ Google อากูของเรานั่นเอง
อืมอืม
ซึ่งคนเราก็นึกอะไรไม่ออกก็จะไปถาม Google เข้าไป search Google
อืม หาอากูเรื่อยเลย
ใช่ แต่ว่าสิ่งที่จะมาเล่าก็คือประมาณเรื่องที่เราอาจจะไม่รู้เกี่ยวกับ Google เอาตั้งแต่ชื่อก่อนเลย
อืม
ชื่อของ Google เนี่ยจริงๆแล้วสะกดว่า G O O G L E
G O O G L E อ่ะอากูอ่า
ใช่แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดจากการสะกดผิดของคำว่า Google G O O G O L
G
ซึ่ง มันคือมันหมายถึงจำนวนมหาศาลของเลขหนึ่งและเลขศูนย์อีกร้อยตัว
O O อืม อ๋อหมายถึงว่ามันไม่มีที่สิ้นสุดไปเรื่อยๆ
ใช่คือคือเอ่อตัวเลขของทางของทางวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์
ประมาณนั้น
คือจะมีเลข
อืม
binary number คือหนึ่งกับศูนย์
อืม
ใช่ แต่ซึ่งไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ว่าจะสะกดผิดนู่นนั่นเนี่ย มันก็เลยเป็นที่มาของคำว่า Google ในปัจจุบัน G O O G L E
อ๋อ อ่าฮะ
ใช่ และก่อนหน้านั้นเนี่ย เคยทางผู้ก่อตั้งเนี่ย
อืม
คือ Larry Page กับ Sergey
อืม
Brin
อืม
ก่อนที่จะมาเป็น Google อ่ะ เขาใช้ชื่อคำว่า Backrub
แบ็ค
Backrub คือการนวดหลังเพื่อผ่อนคลาย <laughs> ดูไม่น่าจะเกี่ยวข้องนะ
ก็ยังงงๆอ่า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 ไม่เป็นไร
ก็ยังงงๆอยู่อ่ะ ไม่เป็นไร นี่เป็นชื่อที่มาที่แรก
อ่าเขาเขา
อ่ะ
ว่าอย่างนั้น
อีกเรื่องหนึ่งคือ จริงๆแล้ว Google มีความขี้เล่นมากกว่า
อืม
ที่เราเห็น เราอาจจะดูว่าดูมีความแบบ อ๋อ ความเป็น ความเป็น Search Engine ต้องดูมีความขึงขังน่าเชื่อถือ
จริงๆไม่ใช่
จริงๆไม่ใช่เขาขี้เล่นกว่านั้น
อ่า
โดยการลองไปพิมพ์คำว่า askew A S K E W ลองดู
ลองดูนะคะไปพิมพ์ดู
ลองดู สิ่งที่คุณจะเจอคือ
อืม
หน้า Google Page ที่มันเอียง ปกติเราจะเห็นตรงๆใช่ไหม
อ่ะ
ความคิดเห็นของเขาคือ
ถ้าพิมพ์คำ
ถ้าพิมพ์คำว่า A S K E W
A S K E W
สิ่งที่เห็นคือมันจะเอียง
จะเอียงอ่าเขาเล่นแล้ว
อ่า เดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงนะครับ
อ่า ค่ะ
เรื่องต่อไปคือเรื่องแพะ Google เนี่ยเขาอยากจะให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมาก ในใน headquarter ของเขา บริษัทของเขาเนี่ยแทนที่จะใช้ รถตัดหญ้า
อืม
เขาเลี้ยงแพะ
เอาเพื่อมากินหญ้า
เพื่อให้มากินหญ้า
อ๋อช่วยสิ่งแวดล้อม
โดยที่จำจำนวนแพะที่เยอะๆเนี่ยก็คืออยู่ที่ Googleplex หรือว่าที่สำนักงานใหญ่ของของ Google ที่แคลิฟอร์เนีย
อืมน่ารักนะเออ
ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่
น่ารัก
เออ รักโลก น่ารักดี
เออนึกไม่ถึงนะว่าเลี้ยงแพะกินหญ้าไม่ใช่รถ
คนเลี้ยงสองร้อยตัวเลยนะ
ตัดหญ้า อ๋อก็ถือว่า
เยอะมาก
โอเค
ใช่ใช่
อืม
แล้วก็
แล้วเขาบอกไหมว่าแพะไปทำอะไรต่อ
แพะเขาไม่ได้บอกว่าแพะเอาแพะไปทำอะไรต่อ ใช่ จริงๆแพะก็จะมีนม
อ่านั่นสิเอานมแพะไปทำอะไรผลิตภัณฑ์เออ
แต่ว่าไม่แน่ว่า เอออาจจะมีอะไรบางอย่างต่อเนื่องจากนั้นเพราะ
เดี๋ยวหาต่อมานะมาตอบคุณผู้ชม
เดี๋ยวไปหาต่อ เดี๋ยวไปหาต่อ สำหรับเรื่องต่อไปของ Google เนี่ย ในปี สองพันสิบ เนี่ย Google เขาแตกลายธุรกิจหรือมีการไปซื้อธุรกิจอื่นๆเพิ่มเติม
อืม
โดยเฉลี่ยเนี่ย อาทิตย์ละหนึ่งบริษัท
แล้วตอนนี้เขาซื้อไปกี่บริษัทแล้วล่ะ
ใช่ โตเร็วมาก โตเร็วมาก ตอนนี้มีไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบ บริษัทแล้ว
โอ้
ซึ่งโตเร็วมาก แต่ว่าก็ ก็มันก็เป็นการอยู่รอดของธุรกิจเนาะ การที่จะเป็น monopoly ก็ต้องแบบมีความ
อืม
อืม พูดถึงความขี้เล่นของของ Google ไปแล้ว นอกเหนือจาก S Q A S K W เนี่ย จริงๆ ปกติเวลาที่เราเข้าไปเนี่ย หน้าจอ Google มันจะก็คือ G O O G L E เป็นตัวอักษรสีๆธรรมดาเรียบๆ แต่ Google เนี่ยเขาก็จะมีการเฉลิมฉลอง วันสำคัญต่างๆ ในแต่ละประเทศนั้นๆ ถ้าลองสังเกตดูว่าปกตินะ
อืม
ถ้าสมมติว่าเป็นงานสงกรานต์เมืองไทย สัญลักษณ์ Google ก็จะเป็นสัญลักษณ์ก็แบบเหมือนเป็นความเป็นไทย สาดน้องสาดน้ำนู่นนั่นนี่ซึ่งอันนี้คือความขี้เล่นของเขา
อืมอืม อืม
โดยเขาจะมีเทศกาลต่างๆอ่ะของแต่ละประเทศ ตลอดเวลา เดี๋ยวลองสังเกตดูนะว่าว่า
อืม ว่าสงกรานต์จะขึ้นยังไง
สงกรานต์หรือคราวหน้าที่เป็นที่เป็นเอ่อเทศกาลของไทยจะขึ้นยังไง
อืมจะขึ้นแบบไหน
จะขึ้นแบบไหน
เดี๋ยวเรามาติดตามให้กัน
ใช่
ค่ะ
เรื่องมูลค่าของ Google
อ่า
ปกติเนี่ยเอ่อตอนนี้นะ Google มีมูลค่าเป็นแบบแสนล้านดอลลาร์
เยอะมาก
เยอะมาก
นี่แสนล้านดอลลาร์นะ
ดอลลาร์นะ เอาคูณคูณมาสักสามสิบเข้าไป
คูณไปสามสิบ อืม
แต่ใครจะไปรู้ว่าในเมื่อในเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ผู้ก่อตั้งสองคนเนี่ย เคยเสนอขาย Google ในราคา หนึ่งล้านดอล
ไม่มีใครซื้อ
ไม่มีใครซื้อ
ใครจะทราบว่าปัจจุบัน
ใครจะรู้ว่าวันหนึ่งจะมีมูลค่าเป็นแบบ
จะกลายเป็นอากู
เป็นแสนล้านขนาดนี้ อ่า
อืม
เรื่องต่อไปของ Google ก็คือคติพจน์ มอตโต้ของเขา
คติพจน์อ่ามอตโต้
หนึ่งในคติพจน์ของบริษัท Google เนี่ย
Google
เขาใช้คำว่า don't be evil จงอย่าเป็นคนชั่วร้าย
เป็นคนน่ารัก
เออ ในอีกในหนึ่งคือ เป็นคนน่ารัก
อืมคติพจน์ของแจ็คเป็นไงอ่ะเนี่ย
อืมซึ่ง คติพจน์เหรอ เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน อีกเรื่องหนึ่งของ Google คือการกินของ Google เป็นเรื่องใหญ่ เพราะว่าเขาบอกว่าผู้ร่วมก่อตั้ง Google ตัดสินใจแล้วว่าสำนักงานของ Google อ่ะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่
อืม
ห้ามห่างจากร้านอาหารเกิน หกสิบ เมตร
โอ้ก็เห็นมีความสำคัญเนาะ
เขาเห็นเป็นความสำคัญใช่ใช่ก็คือเขาว่า
อืมอืมอืม พนักงาน
เขาจะ make sure ว่าพนักงานสามารถมีอาหารการกินที่สะดวก
เอ่อ มีอาหารกิน
แล้วก็รวมถึงจริงๆในออฟฟิศของ Google เนี่ยก็จะมีเรื่องของการอำนวยความสะดวกกาแฟของกินคือเสิร์ฟไม่อั้นตลอดเวลา
อืม
ใช่ ซึ่งซึ่งก็เป็นสิ่งที่เขาให้ความสำคัญ อีกเรื่องหนึ่งที่เขามองว่าเป็นเรื่องที่น่ารักมากก็คือน้องหมา
อ่าใช่
น้องหมาเนี่ย
เอ่ออันนั้นเลี้ยงเลี้ยงแพะเพราะกินหญ้า
พนักงานคนไหนที่สามารถที่มีมีสัตว์เลี้ยงมีน้องหมา สามารถพามาที่ทำงานได้
อืม
แต่มีข้อแม้ว่าสัตว์เลี้ยงตัวนั้นต้องได้รับการ train มาก่อน เพื่อให้ไม่ก่อความเดือดร้อนไม่ว่าจะแบบว่าเรื่องของการฉี่ที่เป็นที่หรือการแบบว่า
นอนให้ผู้อื่น อ่า
การฝึกมารยาทในที่สาธารณะ
<chuckles>
ใช่ นี่ก็เป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่เขาให้ความสำคัญ ก็นี่ก็เป็นเรื่องที่มันน่าสนใจเกี่ยวเรื่อง
อืม
Google ซึ่งแบบเราอาจจะรู้ไว้ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้ แต่รู้แล้วก็รู้สึกเออแปลกใจดีเหมือนกัน
อืม
นี่ก็เรื่องของแจ็คก็ประมาณนี้ครับ
ค่ะงั้นเรื่องของม้านี่ถามว่าใกล้เคียงไหมก็ไม่เชิงนะ
อ๋อขอโทษทีลืมบอกว่าเครดิตจาก บี บี ซี News ไทยครับผม
โอเค เรื่องของม้าเนี่ยก็ได้เครดิตจากเว็บของเว็บไซต์ของคมชัดลึกนะคะเอ่อเรื่องม้านี่เป็นก็เรื่องทุกวันเรื่องของม้าด้วยส่วนหนึ่งคืออะไรเรื่องของผู้หญิง
ครับ อืม อืม
ผู้เอ่อคุณผู้ชมหรือเพื่อนๆนะคะทั้งทั้งหลายอาจจะไม่ทราบว่าผู้หญิงอ่ะมีอะไรที่บางคนไม่ทราบว่าแตกต่างอะไรบ้างประมาณสิบข้อ
อ๋อ ข้อแตกต่างของผู้หญิงประมาณสิบข้อ
ประมาณสิบข้อนะ อ่า ซึ่งอาจจะอาจจะทราบกันบ้างอยู่แล้วแหละ
อืม
อืมแต่ว่าอันนี้เขารวบรวมมาให้เห็นชัดเจนว่ามีกี่เรื่อง
ครับ
เรื่องที่หนึ่งเขารวบรวมว่าผู้หญิงเนี่ยมีระบบภูมิต้านทานดีกว่าผู้ชาย
ง้อเหรอ
อ่าบอกว่าผู้ผู้หญิงเนี่ยมีระบบภูมิต้านทานต่อการติดเชื้อได้ดีกว่าผู้ชาย
อ่า คือติดเชื้อยากกว่าผู้ชาย
อันเนี้ย ติดเชื้อยากกว่าแต่แต่ไม่ได้ความว่าเอ่อจะไม่ติดเชื้อแต่ยากกว่าเพราะภูมิคุ้มกันจะดีกว่า
อืม ครับ
เรื่องที่สองผู้หญิงจะได้มีการได้ยินดีกว่าผู้ชาย
อ้อเหรอ
ถึงสองเท่าเขาถึงแซวกันไงแจ๊คว่าหูดีนักนะเนี่ยแฟนยังกลับหรือยังหรือยังไม่กลับ
อ๋อ
เงี่ยหูปุ๊บรู้เลยว่าเนี่ยเสียงรถมาแล้วเอ่ออะไรเงี้ยเขา
ครับ
เขามาจากนั้นเพราะว่าเพราะเซลล์ประสาททางด้านสมองของผู้หญิงอ่ะใช้งานทั้งสองข้างในเรื่องได้ยินแต่ผู้ชายใช้แค่ข้างเดียวอันนี้เป็นเรื่องวิทยาศาสตร์อ่าเพราะว่าการได้ยินเนี่ยเซลล์ประสาทสมองจะใช้ทั้งสองข้างสำหรับผู้หญิงแต่ผู้ชายเนี่ยจะใช้แค่ข้างเดียว
อืม อ๋อเหรอ โอเคความรู้ใหม่ อ
นี่จึงเป็นเหตุหนึ่งที่ว่าผู้หญิงได้ยินมากกว่าผู้ชายอันนี้เป็นวิทยาศาสตร์นะคะเรื่องที่สามลองพูดลองดูนะคะอาจไปค้นกันต่ออีกทีว่าจริงไหมถามคุณหมอว่าจริงไหมนะคะเรื่องที่สามผู้หัวใจของผู้หญิงเนี่ยเต้นเร็วกว่าผู้ชาย
ืม อืม อ๋อเหรอ
อ่า คนปกติจะเต้นประมาณ หก ครั้งต่อนาทีถูกไหมคะ แต่ผู้หญิงเนี่ยจะเต้นโดยเฉลี่ย เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ ครั้งต่อนาที
ของผู้ชายจะเต้นประมาณสักหกสิบครั้งต่อนาที
เจ็ดสิบสอง ถ้าโดยเฉลี่ยถึงจะอาจจะแข็งแรงหรืออะไร
อ่าอ่า
แต่ว่าโดยเฉลี่ยภาพรวมคือผู้ชายเจ็ดสิบสอง
อืมอืม อ่า
ขณะผู้หญิงเนี่ย เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ
อ๋อโอเค
อืม เนี่ย เนี่ยก็เป็น ก็คงเป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์อยู่แล้วแหละว่าคนส่วนใหญ่เป็นแบบไหน
ครับ
ข้อที่สี่ ผู้หญิงสามารถมองเห็นสีได้ดีกว่าผู้ชาย
อืม
จากผลการศึกษาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยสามารถแยกเฉดสีได้ถึง สองร้อยห้าสิบหก เฉดสี
อุ้ยเหรอ
ขณะที่ผู้ ผู้หญิงเนี่ย เอ้ย โทษนะ ผู้ ผู้หญิงเนี่ยเห็นได้ถึง สองร้อยห้าสิบหก เฉดสี ขณะที่ผู้ชายเห็นเพียง เจ็ดสิบ เฉดสี
อุ้ยทำไมอ่อนดอยจังเลยอะ
ไม่ไม่ไม่ จึงไม่แปลกทำไมลิปสติกเห็นไหม โอ้โห เคยสังเกตไหม เฉดเนี้ยส้มส้มเยอะมาก แดงแดงเยอะมาก
ไม่แต่จะแยกได้นะ
อ่ะ ก็ไม่ใช่ทุกคนไหมคะแจ็คอาจจะไม่ผู้ชายทั้งหมดหรือเปล่า
อ๋อ
<laughs> ต้องต้องถามคุณผู้ชมว่าจริงไหมนะคะหน้าหวานใช่นะ
อ่ะ อ่ะครับ
เพราะว่าถึงบอกบอกว่าถึงไม่แปลกใจแล้วผู้หญิงทำไมแยกแยะเฉดสีของลิปสติกได้เยอะมาก
อืม
สังเกตไหมเคาน์เตอร์ลิปสติกเนี่ย โอ้โหสีนี่หลายเฉดมากให้เราผู้ชายไปยืนดูว่าแตกต่างกันในทีแยกไม่ออก
อืม อืม อืม
นะคะ เรื่องเฉดสี แล้วก็ผู้หญิงเนี่ยสามารถมองเห็นเฉดสีเหลือง ส้มแดง ชมพู ได้ชัดกว่าผู้ชายถึงสามเท่า ลองดูนะ ลองเทียบดูกับคนอื่นๆ เพื่อนๆ หรือว่า
ครับ
ผู้หญิงของเราคือ สีเหลือง สีส้ม สีแดง สีชมพู เฉดสีร้อนอ่ะ
อ่าฮะ
อ่า นะคะ เรื่องที่ห้าคือลิ้นของผู้หญิงเนี่ยนะคะ มีต่อมรับรสหวานได้ดีกว่าผู้ชาย
อ๋อเขาถึงชอบกินของหวานไง
อ่าอาจจะเป็นไปได้ ถูกป่ะ
เออ
มีต่อมรับรส ซึ่งในขณะที่ผู้หญิงเนี่ยมีต่อมรับรสอยู่ที่ลิ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ผู้ชายมีเพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อมรับรสหวาน
อืมครับ
ก็จะไม่แปลกนะ ผู้หญิงชอบของหวานจุกจิก
ชอบกินของหวาน
จุกจิกเนี่ย พอกินอะไรหน่อยอิ่ม แต่ผู้หญิงต้องของหวานสู้ตาย
อืม
อ่า มีคนบอกว่ามีอีกกระเพาะหนึ่ง
มีอีกกระเพาะหนึ่ง
ก็แล้วแต่เราจะพูดไปนะเข้าข้างตัวเอง
ครับ
เรื่องที่หก ผู้หญิงเนี่ยมีเส้นผมที่เล็กกว่าผู้ชาย เส้นเล็ก
อืม
เส้นเล็กกว่านะคะ ถึงสองเท่า จึงทำให้เส้นผมของผู้หญิงเนี่ยมีความบาง แล้วก็เล็กกว่าผู้ชาย ดูภาพโดยกายภาพลองมองก็อาจจะใช่นะคะ
อืม
นะคะ
อืม
เรื่องที่เจ็ด ผู้หญิงมีประสาทรับกลิ่นดีกว่าผู้ชาย สังเกตนะ หูก็ได้ดีกว่า
เออ sensory ดีกว่าหมดเลยนะ
ตาก็ดีกว่า
อืม
อันนี้จมูกก็ดีกว่า เคยสังเกตไหมล่ะ ใครไปไหนมาคุณพ่อบ้านเอามาดม เอาเสื้อมาดม
อืม
รู้เลยว่าไปไหนกินไหน
อืมอืมอืม
นะคะ อันนี้ก็ใน ในแง่ของวิทยาศาสตร์เขาก็บอกไม่ใช่ว่าเป็นการเชิงคิดเอาเองนะคะ คือผู้หญิงเนี่ยมีเซลล์ประสาทการรับกลิ่นที่มากกว่าผู้ชาย สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
โอ้โห โอเค
อ่าเอาเป็นไหมก็คือหมายถึงว่าเมื่อกี้คือการได้ยินใช่ไหมฮะ การเห็นอันเนี้ยคือการ
มองเห็น
ได้กลิ่นจมูก
จมูก
ที่แปด ผู้หญิงกระพริบตาบ่อยกว่าผู้ชาย
อ๋อเหรอ
สองเท่า การกระพริบตานี่ก็มีข้อดีนะ ก็คือให้แววตาหรือไม่แห้ง
อ่าครับ
สังเกตว่าผู้หญิงจะมีตาฉ่ำกว่าดูดีกว่าผู้ชาย ลองส่องดูสิ
อืม
ฉ่ำกว่าจริงไหมนะคะ เพราะการกระพริบตาเนี่ย เอ่อ จะทำให้ เอ่อ ดวงตาชุ่มชื้นขึ้นเป็นประกายมากขึ้น
ครับ
เรื่องที่เก้า ผิวของผู้หญิงบอบบางกว่าผู้ชาย
อ่ะ
ถูกไหม เพราะฉะนั้นผู้หญิงจึงไวต่อการสัมผัสถึงสิบเท่า
อืม
อันนี้ใกล้เคียงเหมือนกัน บางทีผู้ชายบอกไม่รู้สึกเลย แต่ผู้หญิงแป๊บเดียวรู้สึกนะคะ เรื่องที่สิบ ผู้หญิงเผาผลาญไขมันได้ช้ากว่าผู้ชาย อันเนี้ยมีข้อแรกข้อเดียวที่น้อยกว่าผู้ชาย
อ่าเพราะปริมาณกล้ามเนื้อน้อยกว่า
อ่า นะคะแล้วก็
อืม
เอ่อ ผู้ชายเนี่ยการเผาผลาญได้มากกว่า ผู้ชายเพราะผู้ชายมีฮอร์โมน เทสโต
เทสโทสเตอโรน
อ่า เทสโทสเตอโรน ที่ช่วยเร่งการเผาผลาญ
ครับ
ซึ่งผู้ ผู้หญิงเนี่ยมีฮอร์โมนตัวนี้น้อย
อืม
เนี่ยนั่นคือ คือสิ่งที่บอกว่าผู้หญิงเนี่ยมีอะไรที่แตกต่างผู้ชายบ้าง
ครับ
บางเรื่องเราก็ทราบบางเรื่องไม่ทราบ แต่สังเกตรูปรสกลิ่นเสียงผู้หญิงดีกว่าหมด
อืมเอ่ออะไรนะประสาทสัมผัส
ประสาทสัมผัส อ่ารูปฤทธิ์กลิ่น
ดีกว่า
รูปรสกลิ่นเสียง
ครับ
ได้ดีกว่า
อืม
เป็นประมาณนี้ เผื่อยังไงท่านผู้ชมมีอะไรที่ฟังแล้วแตกต่างหรือเพิ่มเติมข้อมูลก็คอมเมนต์บอกกันเพื่อเป็นข่าวสาร
วันนี้ได้มาจากไหนเนี่ยข้อมูลนี่
บอกไปแล้วแต่แรกคมชัดลึกออนไลน์
อ่า
เพราะกลัวลืมเนี่ยเลยบอกตั้งแต่แรกแล้ว
ครับ
<laughs> นะคะ
ครับ
เอ่อ สำหรับอาทิตย์นี้มามีประมาณนี้
อ่าก็เดี๋ยวสำหรับอาทิตย์หน้าคนละเรื่องจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรยังไงก็เดี๋ยว
ค่ะ เดี๋ยวมาติดตามกันอีพี
ติดตามกันใน อี พี ที
ที่เก้า
่ เก้า
เก้า
ใช่
นะคะ
ใช่ครับก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
ค่ะ เป็นกำลังใจนะคะ
บ๊ายบาย
นะคะบ๊ายบาย
คนละเรื่อง เรื่องน่าสนใจจากคนสองเจน